สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีครับประจำวันพุธที่5พฤษภาคมนะครับวันนี้รายการใหญ่นะครับก็มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งจะเตะกันนัดที่2นะครับเชลซีกับทั้งของเรอัลมาดริดเราจะมาวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ รวมถึงเมื่อวานครับทางด้านของเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เรียกว่าไปปักหลักปักธงไว้ก่อนแล้วนะ ว่าอ้วมาแล้วนะครับนะเข้าชิงแล้วนะครับ คือต้องยอมรับว่าเมื่อวานนะครับผมได้ดูเกมเต็มๆของซิตี้เลยนะและผม สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อนะครับก็คือเกมรับของซิตี้แน่นมาก นะครับแน่นมาก และที่สำคัญก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงโอกาสยิงเข้ากรอบแทบไม่มีเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองว่ามันน่าสนใจครับแข็งแกร่งมากๆครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อ่ะมาว่ากัน คู่ที่เราจะวิเคราะห์กันดีกว่าครับเชลซีกับทางของเรอัลมาดริดครับก่อนที่จะไปรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับและที่สำคัญก็คือ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนเข้ากับทางของ AIA Sport นะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไว้ใจได้เลยครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าใหญ่จริงๆนะครับ เพียงแค่ท่านสมัครสมาชิกครับยังไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับก็รับโบนัสฟรีทันที200 บาทเราเน้นย้ำว่าต้องทำ turn นะครับอ่ะอันนี้บอกกันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครเรียกว่าเฮ้ยผมอยากเล่นแบบสบายๆครับ มีไหมนะครับก็ฝากขั้นต่ำเพียงแค่100 บาทนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงแค่100 บาทนะครับทำ turn 1เท่าก็ถอนได้แล้วอันนี้ต้องบอกว่าสบายชิวๆมากนะครับอ่ะสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขกันได้ครับที่ LINE แอดที่ขึ้นอยู่ณเวลานี้เลยครับที่ @AIA888 นะครับฝากไว้ด้วยครับสมาชิกครับนะช่วยกันสนับสนุนนิดนึงนะครับ อ่ะและอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับนะเมื่อวานผมก็ให้ไปที่ Man City ครับเนื่องจากว่าราคามันขยับแล้วผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับผมก็จัดให้สมาชิกไปเลยครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะรวมถึงสถิติเดือนที่แล้วนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาผมได้ครับที่ตัวหนังสือที่เลื่อนอยู่ด้านล่างครับที่ @rpg1605k ครับ มาเชลซีกับทางของเรอัลมาดริดครับเรามาพูดถึงรูปเกมนัดที่ผ่านมาก่อนนะครับผลปรากฏว่าเสมอกันไป1-1นะครับแต่เป็น 1-1 ที่ ถ้าใครได้ดูเกมเต็ม ถ้าใครได้ดูสดนะครับ จะสังเกตนะว่าเชลซีรูปเกมดีกว่าทางของเรอัลมาดริดค่อนข้างที่จะเฮ้ยมันดูแล้วมันดีกว่ามันชัดเจนนะจังหวะการเข้าทำการต่อบอลนะครับ box to box นะครับจังหวะที่เข้าสกัดต่างๆนะครับผมมองว่าเชลซีมันแน่นกว่านะครับแต่ลูกที่เสียให้คาริมเบนเซม่านะครับ นะ เป็นความผิดพลาดต้องบอกว่าเล็กน้อยจริงๆนะครับแล้วก็โดนลงโทษเลยนะครับส่วนเชลซีได้ประตูจากทางของคริสเตียนพูลิซิชนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพแล้วก็มีไฮไลท์คู่นี้ครับจากนัดที่ผ่านมาประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาเล่นในบ้านของเชลซีครับด้วยเรทราคาที่เปิดมาปอปอนะครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าบอลมันเป็นบอลใหญ่ทั้งคู่มาเจอกันเองนะครับ สิ่งน่าสนใจในเกมนี้ครับ แน่นอนครับเชลซีกุมความได้เปรียบมาเนื่องจากว่าได้ away goal มา1ลูกนะครับทำให้เกมนี้นะครับ ทั้ง2ทีมนะครับพยายามที่จะไม่พลาดให้มากที่สุดนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับ หากมีทีมใดทีมหนึ่งเสียก่อนครับเกมนัดนี้จะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนครับเพราะว่าธรรมชาติของทั้ง2ทีมนะครับเรียกว่ารับไม่เป็นด้วยกันทั้งคู่นะครับเชลซีจะนำโดยทางด้านของคริสเตียนบูลิซิตครับ ที่นัดที่แล้วก็ยิงประตูนะครับคายฮาแวร์ตเองก็ดีนะครับ ที่ดูแล้วตอนนี้เริ่มที่จะเข้าทางมากขึ้นนะครับฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้นะครับเหล่าบรรดาผู้เล่นชุดเดิมนะที่เคยเจอกันมาก่อนนะครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับจะนำโดยทางด้านของเวเนซุเอลจูเนียร์ครับรวมถึงคาริมเบนเซม่านะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เชลซีเองต้องพยายามให้2คนนี้เล่นยากให้มากที่สุดครับแล้วก็ พยายามบล็อกแดนกลางไม่ให้เปิดบอลง่ายๆเลยครับจะกุมความได้เปรียบนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นของเชลซีในยุคนี้ต้องบอกว่าแหม่ทั้งสดทั้งใหม่ทั้งเร็วนะขนาดมาดริดเองก็ต้องบอกว่าช่วงหลังนะครับอายุเริ่มที่จะมากขึ้นครับเหล่าบรรดาผู้เล่นตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ถ้ามองภาพรวมแล้วนะครับปัจจัยองค์ประกอบหลายๆอย่างความเป็นไปได้นะครับผมแนะนำให้เชียร์เชลซีครับในราคาปอนะครับเชื่อว่าเกมนี้ เชลซีเองนะครับเน้นสุดตัวอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญก็คือจะไม่รับครับจะบุกเข้าใส่แล้วมาดริดเพื่อเอาประตูแรกให้เร็วที่สุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชลซีครับ เชื่อว่าจะเป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงไปเจอกับแมนซิตี้นั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับเชียร์ทีมไหนเม้นลงคุยกันใต้คลิปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและสำคัญเลยครับสปอนเซอร์ของเราฝากไปด้วยนะครับการลงทุนดีๆ AIA 888 นะครับแอดไลน์ไปได้มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ